ดวงชะตารายวันวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่การสื่อสารและการเจรจาจะนำความสำเร็จมาให้คุณอย่างโดดเด่น อิทธิพลของดาวจันทร์ในราศีธนู ส่งเสริมทักษะการพูด การเขียน และการประสานงานของคุณอย่างเต็มที่ เป็นวันที่ดีสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ การนำเสนอไอเดียความคิดสร้างสรรค์ หรือการสอบสัมภาษณ์ การทำธุรกิจเสริมที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายออนไลน์ หรือการให้ความรู้จะไปได้สวย การงาน โอกาสทางการงานเปิดกว้าง การติดต่อประสานงานราบรื่นไร้ที่ติ คุณจะได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะถูกนำไปปฏิบัติจริง การนำเสนอผลงานหรือการสอบสัมภาษณ์จะผ่านฉลุย หากกำลังมองหางานเสริม นี่เป็นโอกาสดีที่จะได้เริ่มต้น โดยเฉพาะงานที่ใช้คำพูดหรือการเขียน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก มีรายรับเข้ามาจากหลายช่องทาง โดยเฉพาะจากการเจรจาค้าขาย หรือการเป็นนายหน้า การติดต่อเจรจาด้านการเงิน จะให้ผลประโยชน์และกำไรที่น่าพอใจ มีโชคลาภจากการเดินทาง หรือจากคำพูดของคนอายุน้อยกว่า สามารถลงทุนในระยะสั้นเพื่อเก็งกำไรได้ แต่ต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ ความรัก คนโสด มีเสน่ห์ที่คำพูด คนที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะประทับใจในไหวพริบและความฉลาดของคุณ มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆจากการทำงาน หรือการติดต่อธุระ คนที่เข้ามามีแนวโน้มที่จะฉลาด ทันคน และอาจพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็ว คนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบรื่น มีการพูดคุยสื่อสารกันมากขึ้น อาจมีการวางแผนทำธุรกิจร่วมกัน หรือช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องการงาน เป็นช่วงที่ความเข้าใจในตัวตนของกันและกันมีมากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์มั่นคง สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่อาจมีการใช้เสียงมากเกินไปจนเจ็บคอ หรือมีอาการปวดหัวไมเกรนเล็กน้อยจากการใช้ความคิดและการสื่อสารตลอดทั้งวัน ควรหาเวลาพักผ่อนและดื่มน้ำอุ่น สุขภาพใจ จิตใจแจ่มใสกระตือรือร้น มีชีวิตชีวา มีความสุขกับการได้พูดคุยและเข้าสังคม ไม่มีความกังวลใจใด ๆ เป็นพิเศษ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือ การพูดมากเกินไป หรือการรับปากโดยไม่ไตร่ตรอง ด้วยความที่การสื่อสารราบรื่น คุณอาจเผลอรับปากในสิ่งที่ทำได้ยาก หรือพูดบางอย่างออกไปโดยไม่ทันคิด ซึ่งอาจสร้างปัญหาผูกมัดในภายหลัง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ก่อนที่จะรับปากหรือตกลงเงื่อนไขใด ๆ ให้ขอเวลาทบทวนรายละเอียดและเงื่อนไขให้ชัดเจนก่อนเสมอ คิดก่อนพูดยังคงเป็นคติที่สำคัญในวันนี้ การเงิน จัดระบบเอกสารทางการเงินให้รัดกุม แม้ว่าเงินจะเข้าคล่อง แต่ก็ควรมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจน เพื่อป้องกันความสับสนในอนาคต ความรัก คนโสด ใช้การสื่อสารที่เป็นธรรมชาติและจริงใจ อย่าพยายามปรุงแต่งคำพูดมากเกินไป ความจริงใจคือเสน่ห์ที่ดีที่สุดของคุณ คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ กลางคืน ราหู ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณอาจต้องใช้ไหวพริบและการปรับตัวค่อนข้างสูง อิทธิพลของดาวจันทร์ในราศีธนู อาจกระตุ้นให้คุณอยากเสี่ยง หรืออยากทำอะไรที่ท้าทายกฎเกณฑ์เดิมๆ เป็นวันที่ดีสำหรับการคิดนอกกรอบ การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เทคโนโลยี หรือนวัตกรรมใหม่ๆ แต่ก็อาจมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ให้ต้องแก้ไขเฉพาะหน้า การงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในแผนงาน หรือได้รับมอบหมายงานด่วนที่ท้าทายความสามารถ การติดต่อประสานงานอาจต้องใช้เทคนิค และการเจรจาที่แยบยลจึงจะสำเร็จ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะค่อนข้างแปลกใหม่ และน่าสนใจ แต่อาจต้องใช้เวลาในการทำให้ผู้อื่นยอมรับ การสัมภาษณ์งานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี หรืองานต่างประเทศจะมีโอกาสได้สูง การเงินมีโอกาสได้ลาภลอย หรือเงินก้อนโตจากความเสี่ยง หรือการลงทุนที่คาดไม่ถึง การเจรจาธุรกิจลับๆ หรือผลประโยชน์ที่ซับซ้อนจะสำเร็จได้ดี อย่างไรก็ตามก็มีความเสี่ยงที่จะเสียเงินก้อนใหญ่จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดเช่นกัน ต้องระมัดระวังเรื่องการพนัน หรือการลงทุนที่มีความผันผวนสูง ความรัก คนโสด เสน่ห์แรงเป็นพิเศษ อาจมีคนเข้ามาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปกปิด ไม่เปิดเผย คนที่เข้ามาอาจมีลักษณะลึกลับ น่าค้นหา หรือเป็นชาวต่างชาติ แต่ต้องตรวจสอบให้ดีถึงความจริงใจ เพราะอาจเป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างตื่นเต้น แต่อาจมีความหวาดระแวงหรือความไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้นได้ง่าย ควรให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันบ้าง และหลีกเลี่ยงการจับผิดในเรื่องเล็กน้อย การสื่อสารที่ชัดเจนและเปิดอกเป็นสิ่งสำคัญ สุขภาพ สุขภาพกายต้องระวังเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอ อาการนอนไม่หลับ หรือความเครียดที่ส่งผลต่อระบบประสาทและสายตา ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มกระตุ้นประสาทในตอนเย็น สุขภาพใจ จิตใจค่อนข้างหวั่นไหว คิดฟุ้งซ่าน หรือมีลางสังหรณ์แปลกๆเกิดขึ้น อาจมีเรื่องให้กังวลใจเกี่ยวกับอนาคต หรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แนะนำให้สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน หรือทำสมาธิก่อนนอน อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือ ความเสี่ยงและความไม่แน่นอน สิ่งที่คุณวางแผนไว้อาจไม่เป็นไปตามแผน 100%และการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป อาจนำไปสู่การสูญเสียได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน เตรียมแผนสำรอง แผน B ไว้สำหรับงานสำคัญเสมอ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และใช้ไหวพริบในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ การเงิน หากได้เงินก้อนใหญ่มา ให้รีบแบ่งไปเก็บออมหรือทำบุญทันที อย่าเพิ่งนำไปลงทุนต่อทั้งหมดเพื่อลดความเสี่ยง ความรัก คนโสด อย่าเพิ่งทุ่มเทใจไปทั้งหมด ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ คนมีคู่ หากมีข้อสงสัย ให้ถามกันตรงๆด้วยเหตุผล ดีกว่าการเก็บไปคิดเองเออเองเออ